ส่วนทางด้านของใบมีดการตัดนะครับ ก็ทำมาจากเหล็กกล้าแบบคาร์บอน เอส เค ห้า นะครับ ซึ่งคุณสมบัติให้ความทนทานและก็สึกหรอได้อย่างยาก โดยที่ตัวออกแบบมาขนาดพอดีกับมือนะครับ ความยาวประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสอง กิโลกรัม สวัสดีครับ พี่น้องชาว HARDWAREHOUSE ท่านกำลังอยู่กับ channel ของ HARDWAREHOUSE และก็พี่ดนัยใจดีอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ โดยที่คลิปนี้นะครับ พี่ดนัยจะพาพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE ไปเยี่ยมชมแบรนด์สินค้าของแบรนด์ DELI อีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือกรรไกรตัดกิ่งไม้ไฟฟ้าแบบไร้สายนั่นเอง พี่ดนัยเชื่อนะครับว่าหลายท่านอาจจะไม่ชอบการตัดกิ่งไม้หรือว่าการเล็มกิ่งไม้ เพราะว่าต้องออกแรงในการใช้กรรไกรตัด แต่จะดีไหมครับ ถ้าเรามีกรรไกรตัดกิ่งไม้แบบไร้สาย แค่กดปุ่มก็สามารถตัดได้เลย ทำให้งานสวนเป็นเรื่องง่ายไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยออกแรงกดด้ามกรรไกรนั่นเอง แบรนด์ของ DELI แน่นอนนะครับ เรารู้กันอยู่แล้วว่าเป็นสินค้าขายดี top อันดับสามของประเทศจีน และ HARDWAREHOUSE ของเราได้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย ส่วนกรรไกรตัดกิ่งไม้ไฟฟ้าแบบไร้สายวันนี้นะครับ ที่พี่ดนัยจะนำมาเสนอนั่นก็คือรุ่น ดี แอล ห้าแปดสองศูนย์สองศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ซึ่งจะเป็นตัดกิ่งไม้แบบไร้สายใช้มอเตอร์แบบไร้แปรงถ่านหรือว่าแบบมอเตอร์ brushless นั่นเอง ให้กำลังไฟหรือว่าแรงดันกระแสไฟอยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ ทำให้การใช้งานเนี่ยมีประสิทธิภาพค่อนข้างที่จะสูง และสามารถทำงานได้สะดวกสบายและก็รวดเร็วนั่นเอง และยังสามารถออกแบบโหมดในการตัดได้ถึง สอง โหมดนะครับ นั่นก็คือความกว้างขนาด สามสิบสอง มิล และก็แบบแคบขนาด สิบหก มิล ออกแบบมาเพื่อให้ผู้ใช้งานนะครับ สามารถปรับตัดแต่งได้อย่างแม่นยำในการใช้งาน อีกอย่างนะครับ ยังสามารถควบคุมการตัดได้ตามแรงที่นิ้วกดด้วย เพื่อช่วยลดอาการเมื่อยล้า ส่วนทางด้านของใบมีดการตัดนะครับ ก็ทำมาจากเหล็กกล้าแบบคาร์บอน เอส เค ห้า นะครับ ซึ่งคุณสมบัติให้ความทนทานและก็สึกหรอได้อย่างยาก โดยที่ตัวออกแบบมาขนาดพอดีกับมือนะครับ ความยาวประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสอง กิโลกรัม ส่วนเรื่องความปลอดภัยก็สำคัญนะครับ ด้วยการออกแบบมุมในการตัดเน้นความปลอดภัยเป็นหลัก ตัวเครื่องจึงถูกออกแบบมาให้มีคุณสมบัติที่ safety กับคนใช้งาน เพื่อช่วยให้การตัดแต่งกิ่งเป็นเรื่องที่ปลอดภัยและง่ายดายมากขึ้นครับ ส่วนการรับประกันนะครับ ก็รับประกันอยู่ที่ หก เดือนนะครับ ของแบรนด์ DELI โดยที่ถ้ามีปัญหาอะไรนะครับ สามารถส่งซ่อมได้ที่ HARDWAREHOUSE ได้ทุกสาขานะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่แถมมานะครับ ก็มีแบตเตอรี่ขนาด สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ และก็ตัวเครื่องมาให้ เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานโดยที่ไม่ต้องการออกแรงในการทำงานสวนนะครับ DELI เครื่องนี้เหมาะจริงๆครับสำหรับกรรไกรตัดกิ่งไม้ไฟฟ้าแบบไร้สายนั่นเอง และเพื่อรักษาให้อายุการใช้งานยาวนานขึ้นนะครับ หลังจากที่เราใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ โปรดทำความสะอาดใบมีดทุกครั้งเพื่อป้องกันสนิมนะครับพี่ดนัยอยากให้ทุกท่านมาลองจริงๆครับ ตอนนี้นะครับสินค้าของเรามีมาประจำการเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขา สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้แล้วครับ และหากท่านใดอยากจะซื้อออนไลน์นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ เดี๋ยวพี่ดนัยจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนเดิม สามารถกดเข้าไปสั่ง และก็เรามีบริการจัดส่งให้จนถึงหน้าบ้านของทุกท่านเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ก่อนจะจากกันไปนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาพี่ดนัยลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นเป็นคนแรกๆสำหรับคลิปนี้พี่ดนัยต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ